ยาพาราที่เรารับประทานแก้ปวดหัวเป็นประจำนั้น มีวางขายอยู่ สอง ขนาด หนึ่ง สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม และ ห้าร้อย มิลลิกรัม ส่วนใหญ่จะเป็น ห้าร้อย มิลลิกรัม คนเราต้องการปริมาณยาแตกต่างกันตามน้ำหนักตัวของแต่ละคน ซึ่งปริมาณที่ถูกต้องคือ ต้องทานยาในขนาด สิบ มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อครั้ง และทานห่างกันครั้งละประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง คิดง่ายๆ หากคุณน้ำหนักตัวไม่เกิน ห้าสิบ กิโลกรัม ก็เลือกรับประทานเพียง หนึ่ง เม็ด แต่ถ้าหนักมากกว่า ห้าสิบ กิโลกรัม ก็รับประทาน สอง เม็ด ไม่ว่าจะหนักเท่าไหร่ก็ไม่เกิน สอง เม็ดนะครับ แต่ก็ไม่ควรติดต่อกันเกิน ห้า วัน เพราะจะส่งผลเสียถึงตับได้ เราควรแก้อาการปวดหัวด้วยการบำบัดด้วยน้ำ หรือนวดด้วยน้ำมันหอม หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน และอาหารพวกเนื้อรมควัน ไส้กรอก เบคอน ผงชูรส และหันมาดื่มน้ำขิงในช่วงบ่ายที่มักมีอาการเครียด หรือทานพวกอาหารธัญพืชข้าวซ้อมมือ แม้แต่การเดินเล่น ออกกำลังกาย ฟังเพลงเบาๆสัก ห้า นาที ร่างกายก็จะหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นยาแก้ปวดหัวขนานเอกเลยล่ะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
หนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปีขับกระบะแหกโค้งพุ่งชนต้นไม้ริมทางบาดเจ็บรถพังยับ นักท่องเที่ยวเดินทางเที่ยวน้ำตกคลองภูเกาะช้างในช่วงวันหยุดยาวแต่ละชั้นมีนักท่องเที่ยวเกือบ หนึ่งร้อย คน บรรยากาศการท่องเที่ยววันหยุดยาวด่านชายแดนบ้านหาดเล็กไม่คึกคัก ต่อไปนี้พบกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม หนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปีขับกระบะแหกโค้งพุ่งชนต้นไม้ริมทางบาดเจ็บรถพังยับ คืนวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศูนย์แจ้งเหตุ หนึ่งเก้าหนึ่ง สถานีตำรวจภูธรจังหวัดตราดได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักชนต้นไม้ มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย บริเวณเนินสามชั้นถนนสายตราดแหลมงอบตำบลแหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดหลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเขตน้ำเชี่ยวเดินทางรับผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บเป็นชายชื่อนายวโรไทยทองโชติอายุ ยี่สิบเก้า ปีพักอาศัยอยู่ที่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกนอนอยู่ในรถกระบะ สภาพรถชนกับต้นไม้พังยับไม่สามารถขับต่อไปได้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพตราดรักษาอาการบาดเจ็บต่อไปเบื้องต้นทราบว่าผู้ได้รับบาดเจ็บขับรถมาจากทางอำเภอเมืองตราดเมื่อมาถึงเนินสามชั้นคาดว่ารถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทางจนได้รับบาดเจ็บและรถพังเสียหายดังกล่าว นักท่องเที่ยวเดินทางเที่ยวน้ำตกคลองภูเกาะช้างในช่วงวันหยุดยาวแต่ละชั้นมีนักท่องเที่ยวเกือบหนึ่งร้อยคนในช่วงวันหยุดยาววันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาที่ยังเป็นช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์และรัฐบาลได้ประกาศให้วันจันทร์ที่คั่นอยู่เป็นวันหยุดเพิ่มอีกหนึ่งวันรวมห้าวันนั้น นักท่องเที่ยวต่างเดินทางมาท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดตราดในพื้นที่อำเภอเกาะช้างนอกจากบริเวณชายหาดหลายแห่งแล้วแต่ยังมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาเที่ยวและเล่นน้ำทะเลแล้วที่น้ำตกคลองภูตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดก็เป็นอีกแห่งหนึ่งของเกาะช้างที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศมักมาเที่ยวและเล่นน้ำตกกันโดยน้ำตกคลองภูมีจำนวนสามชั้นแต่ละชั้นมีแอ่งรองรับน้ำที่สามารถลงเล่นน้ำได้ซึ่งจากปากทางเข้าน้ำตกต้องเดินเท้าขึ้นไปชั้นที่สามซึ่งเป็นชั้นที่สวยที่สุดและเป็นที่นิยมพบนักท่องเที่ยวเล่นน้ำตกอยู่จำนวนมากแต่ละชั้นจะมีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างคอยให้การดูแลในเรื่องความปลอดภัยนอกจากนี้บริเวณปากทางเข้าและชั้นบนสุดจะมีป้ายประกาศเตือนห้ามนำสุราเข้ามาดื่มเพื่อป้องกันการเมาและหลงเล่นน้ำอาจจะเป็นอันตรายได้ บรรยากาศการท่องเที่ยววันหยุดยาวด่านชายแดนบ้านหาดเล็กไม่คึกคักที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดบรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวช่วงวันเข้าพรรษาไม่คึกคักเท่าที่ควรเมื่อเทียบกับเทศกาลสำคัญสำคัญในช่วงที่ผ่านมาซึ่งปัจจัยที่ทำให้การท่องเที่ยวไม่คึกคักพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเศรษฐกิจในช่วงนี้ไม่ค่อยดีมากนักนักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางมาจับจ่ายซื้อของและข้ามแดนไปยังบ่อนคาสิโนน้อยมากแต่ยังมีนักท่องเที่ยวต่างชาติยังคงเดินทางมายังด่านชายแดนถาวรบ้านหาดเล็กตามปกติขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงยังคงเข้มงวดการเข้าออกเพื่อป้องกันการลักลอบนำสิ่งของผิดกฎหมายเข้าประเทศส่วนการค้าขายบริเวณชายแดนยังคงมีการค้าขายตามปกติ
แล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ความเป็นมาวันสำคัญวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรกหลังจากตรัสรู้ได้สองเดือนโดยแสดงปฐมเทศนาโปรดพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้แก่พระโกฏัญญะพระวัปปะพระภัททิยะพระมหานามะและพระอัสสชิที่ป่าอีสิตนมฤคพายวันเมืองพาราณสีแคว้นมัคคทะจนพระโกฏัญญะได้บรรลุธรรมและขอบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนาจึงถือว่าวันนี้มีพระรัตนตรัยครบองค์สามบริบูรณ์ครั้งแรกในโลกคือมีทั้งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนพุทธศักราช สี่สิบห้า ปี โดยพิธีกรรมทั่วไปที่นิยมกระทำในวันนี้คือการทำบุญตักบาตรรักษาศีลฟังธรรมเทศนาการสวดมนต์ในตอนค่ำจะมีการเวียนเทียนที่เป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามของไทยเราดังนั้นพุทธศาสนิกชนทั้งหลายควรเข้าวัดน้อมรำลึกถึงพระคุณรัตนตรัยอีกทั้งเป็นการช่วยชะล้างจิตใจให้ปลอดโปร่งผ่องใสจะมีร่างกายและจิตใจที่พร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตในยุคที่ค่าของชีพถีบตัวสูงขึ้นอย่างนี้ส่วนวันเข้าพรรษาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งวันซึ่งเป็นวันที่พระสงฆ์เถรวาทจะอธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่งตลอดระยะเวลาฤดูฝนที่มีกำหนดเป็นระยะเวลาสามเดือนตามที่พระวินัยบัญญัติไว้โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่นหรือเรียกติดปากกันโดยทั่วไปว่าจำพรรษานั่นเองโดยให้พระภิกษุสงฆ์อยู่ประจำที่ตลอดสามเดือนในฤดูฝนคือตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปีเรียกว่าปุริมพรรษา จังหวัดตราดกำหนดจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนายพงศักดิ์เอมดวงเกษตรจังหวัดตราดเปิดเผยว่าจังหวัดตราดโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และส่วนราชการต่างๆจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ วัดบรุณดิษฐาราม หมู่ที่หนึ่งตำบลท่ากุ่มอำเภอเมืองจังหวัดตราดทั้งนี้เพื่อให้บริการวิชาการแก่เกษตรกรองค์กรเกษตรกรชุมชนให้สามารถดำเนินกิจการได้อย่างต่อเนื่องมีการบริหารจัดการที่เป็นระบบสามารถแก้ไขปัญหาในการประกอบอาชีพทางการเกษตรให้กับเกษตรกรได้อย่างรวดเร็วสำหรับกิจกรรมหลักประกอบด้วยคลินิกพืชคลินิกดินคลินิกสัตว์และคลินิกประมงนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสริมได้แก่คลินิกบัญชีคลินิกชลประทานคลินิกสหกรณ์คลินิกกฎหมายการให้บริการทางการแพทย์รวมทั้งการจัดคลินิกตรวจเลือดหาสารตกค้างให้กับเกษตรกรโดยจะมีพิธีเปิดโครงการในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปโดยการจัดโครงการนี้ยังได้บูรณาการร่วมกับโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ผอสวจึงขอเชิญชวนเกษตรกรและประชาชนเข้าร่วมโครงการดังกล่าว